บทที่ 8 ผิดปกติ หลายวันมานี้จื่อลี่อยู่ดีกินดีอย่างมาก ไม่รู้ว่าทำไมเชคานถึงขยันออกไปล่าสัตว์นัก และเพราะเหตุนั้นจึงทำให้เธอพลอยได้รับประโยชน์ไปโดยปริยาย ในเมื่อเขาอยากออกไปล่าก็ช่างเขา อย่างไรเธอก็ไม่คิดห้ามอยู่แล้ว ดีเสียอีก เธอจะได้กินนู่นนี่หลากหลาย เรื่องเดียวที่ต้องคิดก็คือ นอกจากการทำอาหารทุกมื้อแล้ว ควรจะต้องตอบแทนเขาอย่างไรดี เพราะว่ากันตามตรง หากเขาไม่ออกปากว่าจะแบ่งเสบียงกับเธอ เธอคงต้องเก็บหอยเก็บปูกินต่อไป เมื่อนอนคิดอยู่ทั้งคืน จื่อลี่จึงตัดสินใจทำเสื้อให้เขาสักตัว ปกติแล้วคนในหมู่บ้านไม่ได้มีเสื้อผ้าที่ดีนัก พวกเขาได้รับปันส่วนเป็นหนังหรือผ้าป่านคุณภาพต่ำจากโรงตัดเย็บ เว้นก็แต่พวกคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบสำคัญในเผ่าที่จะได้ชุดที่ตัดเย็บจากช่างของหน่วยตัดเย็บไปทั้งชุด ชุดดีๆต้องใช้เวลาทำนาน เพราะขาดแคลนช่างฝีมือในระดับเชี่ยวชาญ ทั้งหนังชั้นดียังหายาก หากไม่ออกล่าสัตว์ใหญ่ก็แทบหาไม่ได้ ดังนั้นผลผลิตของหน่วยตัดเย็บส่วนใหญ่จึงเป็นชุดระดับต่ำถึงกลาง งานประณีตที่มีนานครั้งถูกสงวนไว้ให้หัวหน้าเผ่า หมอผี และพวกหัวหน้าหน่วย เธอคิดว่าทำชุดให้เขาอย่างสุดฝีมือเป็นของขวัญตอบแทน เหมาะสมแล้ว มีกระดูกจากวันก่อนโน้นที่แลกมาจากชิคู เธอล้างทำความสะอาดไว้ ไหนๆก็ตัดสินใจทำให้เขาแล้ว ก็จะทำเต็มที่ให้ออกมาเป็นเสื้อแบบหรูหรา ส่วนใหญ่ชาวไพรพนาดรใส่เสื้อผ้าง่ายๆ เย็บตะเข็บหยาบและมีเชือกผูก ทว่าในชาติก่อน จื่อลี่ได้สัมผัสชีวิตหรูหราที่มีแต่คนนำของดีมาประเคนด้วยความเกรงกลัว ดังนั้นเสื้อผ้าของเธอจึงยิ่งวิจิตร ไม่ว่าจะเป็นขนนก ปีกแมลง หินแร่ หรือแม้แต่กระดูก เสื้อแบบมีรูปทรงและกระดุม เป็นของที่เคยได้ใส่แทบทุกวัน หญิงสาวหลับตาลงนึกภาพเชคานในความทรงจำ เขามักจะสวมเสื้อแบบไหนกันนะ ทุกอย่างเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอย่างง่ายดาย ถ้าเขาได้ใส่ชุดที่เธอทำก็คงจะดูดียิ่งกว่าตอนนั้นแน่นอน วันต่อมาจือลี่เอาส่วนประกอบที่เย็บเสื้อมาทำต่อที่โรงตัดเย็บ หลังจากเสร็จงานประจำวัน ที่นี่มีเครื่องทอ สีย้อม เข็มและอื่นๆครบครันมากกว่าในบ้านของเธอ ดังนั้นเธอจึงเริ่มทำงานได้อย่างไม่มีสะดุด เธอเลือกใช้ขนจิ้งจอกสีเทาเป็นส่วนตัวที่เก็บไว้นานแล้ว และไม่กล้าตัดใจเอาออกมาตัดเสื้อสักที ในเมื่อไม่กล้าใส่เองก็ยกให้เขาก็แล้วกัน อันที่จริงเธอนึกถึงการทอผ้าไหมด้วย เอาไว้วันหลังจะลองเดินสำรวจป่ารอบหมู่บ้าน ว่ามีหนอนไหมให้เก็บมาเพาะพันธุ์บ้างหรือไม่ ถ้าจะรอผ้าไหม อย่างน้อยเสื้อตัวนี้คงใช้เวลาทำไม่ต่ำกว่า3 เดือน แต่ระหว่างนั้นเธอใช้ใยป่านที่มีอยู่มาย้อมเป็นสีใหม่เพื่อเขาโดยเฉพาะ ลองทำเสื้อจากผ้าป่านก่อนสักตัว เอาแบบที่ไม่เหมือนของเดิมที่เขาเคยมี เขาเหมาะกับเสื้อผ้าสีเข้ม ทำให้ดวงตาสีทองของเขายิ่งดูมีเสน่ห์
พี่จือลี่ทำอะไรอยู่ ไปกินผลไม้ดองด้วยกันเถอะ
ตาต้าชะโงกเข้ามาในประตู เมื่อเห็นว่าในโรงตัดเย็บยังมีคน วันนี้คีน่าเอาผลไม้ดองมาจากไห ส่งกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ เป็นของกินเล่นจานโปรดของตัวเมียในหมู่บ้าน โอกาสดีแบบนี้จะพลาดการกินของอร่อยและพูดคุยสัพเพเหระกันได้อย่างไร
กินกันก่อนเถอะ พี่ยังไปไม่ได้จริงๆ
เธอกำลังวุ่นอยู่กับการย้อมเส้นใย ถึงขั้นตอนที่กำลังเลอะเทอะพอดีจึงไม่สะดวกปลีกตัวไปไหน ตาต้ามีสีหน้าหงอยลงที่โดนปฏิเสธ แต่ก่อนก็มักเป็นแบบนี้ เธอได้แต่พยายามตื๊อโดยการแบ่งของกินเล่นไปให้พี่จื่อลี่ที่บ้านทีหลัง
ไม่ไปด้วยกันจริงหรือ
ตาต้าคิดว่าจื่อลี่ไม่อยากสานสัมพันธ์กับตน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เห็นอีกฝ่ายกำลังนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นเลยเดินเข้าไปหา
พี่ทำอะไร
ตาต้าถาม สายตาจ้องมองในอ่างย้อมที่มีสีสันแปลกๆ
โอ้โห สีใหม่เหรอ พี่ทำได้ยังไง
ในอ่างเต็มไปด้วยน้ำสีเขียวคราม มันติดขึ้นมาตามแขนและทำให้สีผิวของเจ้าตัวดูเพี้ยนไปด้วย
ความลับ
รอยยิ้มแต้มที่มุมปากเรียวอย่างเจ้าเล่ห์ ตาต้ามองแล้วแทบขยี้ตา เธอไม่ค่อยได้เห็นพี่สาวนอกสายเลือดคนนี้ยิ้มบ่อยนัก ปกติใบหน้าอันงดงามของอีกฝ่ายมักจะฉาบด้วยความเฉยเมย ทำให้คนอื่นๆพลอยคิดว่าจื่อลี่เป็นคนเย็นชา แต่ตาต้ารู้ว่าที่จริงแล้วจื่อลี่ไม่ใช่แบบนั้น จื่อลี่เห็นสายตาซอกแซกอยากรู้ของตาต้าแล้วก็ยิ่งรู้สึกพอใจ เธอยังไม่ต้องการสอนคนในหมู่บ้านทำสีเขียว เพราะขั้นตอนยุ่งยากเกินไป แต่ตอนที่เธอย้อนอดีตกลับมาในวันแรกๆได้สอนวิธีใหม่ๆให้พวกเขาทำแล้ว ทำเอาบางคนมีสีหน้าเหยเกและท้อถอยปรากฏให้เห็น สีเขียวนี้ใช้ทั้งเปลือกสมอ คราม และผงแร่อื่นๆ ให้พวกเขาทำของเดิมให้คล่องก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน
พี่แค่ลองผสมสีไปเรื่อยๆเท่านั้นจึงบังเอิญได้สีนี้มา อีกทั้งวิธีผสมก็ยุ่งยากวุ่นวายมากไว้รอให้ทุกคนชินกับเรื่องที่เพิ่งสอนไปเสียก่อน พวกเขายังไม่พร้อมที่จะเรียนอะไรใหม่ๆตอนนี้
เธออธิบาย
แบบนี้นี่เอง
ตาต้าเข้าใจ อดไม่ได้ที่จะดูใกล้อีกหน่อย สีเขียวสวยมากจริง ๆ ถ้าทำออกมาเป็นเสื้อผ้าต้องดูดีแน่ ๆ
ว่าแต่ พี่ได้ยินเรื่องนีมูชาหรือยัง
เมื่อรู้เหตุผลแล้วตาต้าก็ไม่ซักไซ้ให้รำคาญใจ เธอชวนคุยเรื่องสัพเพเหระ
นีมูชาหรือ
จื่อลี่จำได้ นีมูช่าเป็นตัวเมียที่เพิ่งเข้าร่วมเผ่า อีกทั้งเป็นคนน่ารัก นิสัยใช้ได้เลยทีเดียว
เกิดอะไรขึ้นล่ะ พี่ว่าเด็กคนนั้นน่ารักนะ
ลองตกเป็นหัวข้อให้ตัวเมียในเผ่าเอามากล่าวถึงได้ จื่อลี่จึงสงสัยว่าหรือจะเกิดเรื่อง แต่พอนึกดูแล้วนีมูช่าก็ไม่น่าจะไปทำเรื่องอะไรได้ ตาต้าหัวเราะร่วนแทนคำตอบ ตอนนั้นเองที่จื่อลี่นึกออก เรื่องที่มีแนวโน้มถูกพูดถึงมากที่สุดเกี่ยวกับนีมูช่าก็คือ เชคาน
อย่าบอกนะว่า
เธอนึกออกแล้ว
นีมูชาเอาของขวัญขึ้นเก็บเกี่ยวให้พี่เชคานแล้วล่ะ ก่อนที่ฉันจะมาหาพี่นิดเดียวเอง สดสดร้อนร้อนๆตอนที่ทุกคนกำลังกินผลไม้ดงแล้วเห็นพี่เชคานผ่านมาพอดี
ตาต้ายังเล่าต่อ พร้อมกลั้วหัวเราะด้วยความเขินอาย ไม่ว่าเห็นใครจะจับคู่กันก็สนุกสนานทั้งนั้น
พี่น่าจะเห็นตอนที่นีมูชากระโดดเข้าไปขวางหน้าพี่เชคาน แล้วบอกว่าให้เขาหยุดรอสักเดียว จากนั้นเธอก็วิ่งแจ้นกลับไปเอาธัญพืชในโรงนอนมาให้อ่างเบอร์เริ่ม
ตาต้าวาดไม้วาดมือ จากที่เห็นเหมือนจะเป็นอ่างขนาดย่อม
เยอะขนาดนั้นเชียว
จื่อลี่ทึ่งที่อีกฝ่ายอพยพมาจากเผ่าเดิมก็ยังยอมสละสมบัติส่วนตัวให้เชคานมากเพียงนั้น ปกติธัญพืชมีราคาชามเดียวก็เพียงพอแล้ว คงทุ่มหมดหน้าตักแล้วล่ะสิ พลันเธอรู้สึกโหวงเหวงอยู่ในใจ ช่วงนี้เชคานออกล่าบ่อยด้วย เขาอาจกินไม่ค่อยอิ่ม นีมูช่าก็มีโอกาสแล้ว
ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็คง
โอ้ย รับที่ไหนล่ะ ที่คำกันก็เพราะนีมูชาต้องแบกทั้งอ่างกลับนะสิ
ตาต้าคู้ตัวขำท้องแข็ง
ตอนขาแบกมานักคล่องแคล่วเชียว พอขากลับหมดแรงซะงั้น
จื่อลี่รู้สึกอึ้งงัน
แต่ก็แปลกอยู่นะ
แปลกยังไง
ก็ช่วงนี้พี่เชคานออกล่าบ่อยมาก แถมไม่เอาของเข้ากองกลางด้วย เห็นได้ชัดว่ากินเอง
เด็กสาวว่าต่อ แต่ถึงเขาจะเก็บของที่ล่ามาได้กลับบ้านทั้งหมดก็ไม่มีใครว่าอยู่แล้ว เดิมกฎของเผ่าก็ว่าไว้ ใครล่าอะไรได้ก็เป็นของคนนั้น จะแบ่งหรือไม่ก็แล้วแต่เจ้าของ อย่างไรทุกคนก็ได้กินของปันส่วนจากหน่วยล่าสัตว์อยู่แล้ว ถ้าอยากกินอะไรเพิ่มก็แค่ออกไปล่าเองเหมือนที่เขาทำ
นีมูชาก็คงเห็นเหมือนกันแหละ เลยคิดว่าน่าจะสำเร็จ
จื่อลี่พูดไม่ออก ทุกคนก็สังเกตเห็นเหมือนเธอว่าเขาดูจะกินจุขึ้น แล้วมีเหตุผลอะไรที่ต้องปฏิเสธเสบียงที่นีมูช่าเอามาให้ล่ะ ออกจะคุ้มเสียยิ่งกว่าคุ้ม